รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ททบห้า ร่วมกับ Grand Audition View เสนอรายการ ร้อยเรื่องราววาไรตี้
สนับสนุนรายการโดย ร้านอาหารคุณสาหร่าย จังหวัดชุมพร ความสะดวกสบายของท่านคืองานบริการของเรา
สังคมอยากขอบคุณที่คุณเลือกเป็นลูกค้าธนาคารออมสิน ขอบคุณลูกค้าธนาคารออมสิน เป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการร้อยเรื่องราววาไรตี้นะคะ เราพบกันเป็นประจำทางททบห้านะคะ ช่วงเวลาดีๆนะคะ เวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาทุกวันพฤหัสบดีค่ะ ตอนนี้เนี่ยเรื่องของเกษตรมาแรงนะคะ ถ้าหากว่าคุณผู้ชมสนใจแล้วก็ที่นี่เลยค่ะ มีให้คุณผู้ชมติดตาม พร้อมกันนี้เรื่องราวอื่นๆก็มีมาฝากกับคุณผู้ชมเช่นเคย ไปรับชมกันเลยค่ะ
จากปัญหาวิกฤตทางด้านสาธารณสุขที่ผ่านมาทำให้เด็กไทย โดยเฉพาะในช่วงปฐมวัยเกิดภาวะตึงเครียด เนื่องจากปัญหาเศรษฐกิจภายในครอบครัว การจัดการเรียนการสอนที่เน้นระบบออนไลน์ จนทำให้พัฒนาการของเด็กปฐมวัยต้องหยุดชะงัก เกิดภาวะการเรียนรู้ถดถอย ด้วยเหตุนี้ สสส จึงร่วมกับกระทรวงศึกษาธิการ เปิดเวทีใหญ่ด้านการพัฒนาเด็กปฐมวัย กับการประชุมวิชาการระดับชาติครั้งที่ สาม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เรื่องการขับเคลื่อนและพัฒนาเด็กปฐมวัย สามเร่ง สามลด สามเพิ่ม เสริมพัฒนาการเด็กปฐมวัยไทย โดยมีพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธานเปิดการประชุมในครั้งนี้
วันนี้ก็เลยมีการประชุมกัน แล้วก็ก็ต้องขอบคุณทางสภานะครับ ประสานเครือข่ายต่างๆนะครับแต่ก็ร่วมไม่ว่าภาครัฐก็ตามหรือภาคเอกชนก็ตามในการที่เราจะมาระดมสมองกัน ในการจะหาวิธีการ ทำอย่างไรนะครับ ให้เด็กปฐมวัยของเรา เติบโตอย่างมีคุณภาพให้เท่าทันกระแสโลก แล้วก็เป็นพลเมืองที่ดีมีความอบอุ่นนะครับ ในการที่จะเป็นทรัพยากร บุคคลของเราต่อไปในอนาคตครับ
สสเองนะครับก็ไปทำงานร่วมกับของทั้งกระทรวงศึกษาธิการนะครับและก็กระทรวงมหาดไทยโดยกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นครับเพราะว่าจะมีทั้งโรงเรียนอนุบาลและก็ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กครับในการที่ต้องพัฒนาเรื่องของวิชาการในการที่มีผู้เชี่ยวชาญในการที่จะบอกว่าในช่วงของปฐมวัยนั้นจำเป็นต้องได้รับการพัฒนาการด้านใดบ้าง เราก็ทดลองทำนะครับเป็นโครงการที่เรียกว่า สามหกหก คิว คิส นะครับซึ่งก็กรณีนี้จะเป็นทำงานอยู่ใน ห้าสิบเอ็ด พื้นที่ของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กครับในการที่จะให้พื้นที่ได้ลองเรียนรู้ในการสร้างต้นแบบในการพัฒนาเด็กปฐมวัย
สามหกหก คิว Kids เป็นโปรแกรมส่งเสริมครูและบุคลากร ให้มีความรู้และทักษะในการพัฒนาคุณภาพศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก โดยใช้ สาม ตัวช่วย นั่นคือ หนึ่ง เครือข่ายผู้เชี่ยวชาญ สอง ทีมวิชาการพี่เลี้ยง สาม ชุดความรู้พร้อมใช้ในรูปแบบ หก กิจกรรมเรียนรู้ ดำเนินการภายในระยะเวลา หก เดือน นอกจาก สามหกหก คิว Kids แล้ว สสส ยังได้พัฒนาเว็บไซต์ปฐมวัยไทยแลนด์เพื่อสื่อสารข้อมูลด้านสุขภาวะเด็กปฐมวัย และช่วยเสริมทักษะความเป็นพ่อแม่อีกด้วย
อยากให้ทุกคนนะครับเห็นความสำคัญของพัฒนาเด็กปฐมวัยนะครับ เพราะว่าต่อไปนะครับเด็กจะมีสุขภาพดีหรือไม่จะติดยาเสพติดหรือไม่เด็กจะเข้ากับคนอื่นได้ง่ายหรือยากจะทำงานร่วมกับคนอื่นในที่ทำงานได้ดีหรือไม่อยู่ตรงที่เราพัฒนาในช่วงเขาที่เป็นเด็กปฐมวัยเนี่ยนะครับ อยากให้ลูกเราเป็นอย่างไรนะครับ การลงทุนในช่วงต้นสำคัญที่สุดครับ และการลงทุนในช่วงเด็กปฐมวัย สองถึงหก ขวบจะมีความสำคัญในการที่อยู่กับเขาไปตลอดชีวิตครับ
ก็สวัสดีทุกๆท่านนะคะดิฉันนะคะดรอนงค์ปิรันโอวาสกุลทันแล้วก็ที่นั่งทางขวามือดิฉันก็คือดรทันสกุลทันนะคะ
สวัสดีครับ
ค่ะเราทั้งสองนะคะก็เป็นผู้บริหารมูลนิธิธรรมทานกุศลจิตและพิพิธภัณฑ์จรรโลงพุทธศาสนานะคะที่หลวงพ่อสามดงตันทโชโตนะคะท่านเจ้าอาวาสวัดอรัญพรหมารามท่านได้เมตตานะคะเป็นประธานที่ปรึกษานะคะฝ่ายบรรพชิตนะคะของทางมูลนิธิและพิพิธภัณฑ์จรรโลงพุทธศาสนานะคะนอกจากนี้ท่านก็ยังเมตตานะคะไปแสดงธรรมที่พิพิธภัณฑ์จรรโลงพุทธศาสนาให้ทุกๆเดือนนะคะก็เป็นที่มาของคณะเจ้าภาพนะคะซึ่งเป็นครอบครัวของดิฉันนะคะมีจิตศรัทธาที่จะมาพัฒนาวัดแห่งนี้นะคะให้เป็นศาสนสถานที่เป็นจุดศูนย์กลางนะคะในการเผยแผ่พุทธศาสนานะคะสำหรับศาลาแห่งนี้นะคะก็มีการวางศิลาฤกษ์ไปเมื่อวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หลังจากนั้นเนี่ยคณะเจ้าภาพเราก็มีความตั้งใจที่จะสร้างศาลาแห่งนี้เนี่ยให้เสร็จทันนะคะวันคล้ายวันเกิดของหลวงพ่อในปีนี้คือ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะก็เร่งกันมากค่ะเรียกว่าวิมุตติธรรมศาลานะคะโดยในวันดังกล่าวค่ะก็จะมีพิธีในการยกฉัตรเกล้าชั้นขึ้นกลางกั้นเหนือพระประธานคือพระพุทธวิสุทธิศาสดานะคะแล้วก็จะมีการบรรจุพระบรมสารีริกธาตุนะคะบนพระเกศของพระประธานที่ประดิษฐานณวิมุตติธรรมศาลาแห่งนี้ค่ะขอบพระคุณค่ะ
เจริญพรคณะสาธุชน หลวงพ่อได้รับเกียรติจากทางททบห้าได้มาร่วมถ่ายทำวัดนี้ชื่อวัดอรัญพรหมารามบ้านหนองปลวงน้อยตำบลวังไม้แดงอำเภอประทายจังหวัดนครราชสีมาชื่อหลวงพ่อชื่อพระสามดงจันทโชโตได้รับการแต่งตั้งเป็นพระครูสัญญาบัตรชื่อพระครูวิสิทธิ์พรหมจริยคุณเริ่มก่อสร้างเมื่อปี สองพัน ห้าร้อยสามสิบเจ็ด ก็เพิ่งมามีศาลาเรียกว่าวิมุตติธรรมศาลาที่โอโถงกว้างขวางที่จะทำการสมโภชทำการถวายเฉลิมฉลองวันที่ ยี่สิบ สิงหาหลวงพ่อเกิด ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อย ก็เลยเอา ยี่สิบ สิงหาคมเป็นวันทำบุญประจำปีของวัด ก็เลยได้ศาลาหลังนี้ขึ้นมาเรียกเลยตั้งชื่อขนานนามว่า วิมุตติธรรมศาลา วันที่ ยี่สิบ สิงหาคณะศรัทธาญาติโยมผู้ที่ร่วมสร้างก็ได้การนำพาของดรชัยยุทธวิรันทโอวาทและบริวารของท่านมาทำการสมโภชจะทำการ เฉลิมฉลอง จะเฉลิมฉลองจะถวายแก่คณะสงฆ์ให้คณะคณะสงฆ์ จาตุรทิศทิศทั้งสี่ที่จะมาบริโภคใช้สอยศาลาหลังนี้ เพื่อความสำเร็จลุล่วงตามวัตถุประสงค์ของคณะเจ้าภาพหลวงพ่อก็มั่นอกมั่นใจมากว่าหลวงพ่อตั้งอกตั้งใจที่จะบำเพ็ญคุณงามความดีที่แล้วมาก็ตามที่กำลังทำอยู่นี้ก็ตามและที่จะกระทำต่อไปก็ตามเชื่อว่าใน เจตนากุศลจิต กุศลจิตกุศลเจตนาที่หลวงพ่อมุ่งมั่นตั้งมั่นตั้งแต่วันที่อุปัชฌาย์อุปสมบท ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ จนวาระนี้ก็ยังนั่งตั้งปณิธานมุ่งมั่นว่าจะเสียสละทำกิจการงานเพื่อศาสนา พวกเราท่านทั้งหลายได้มาแล้วก็ตามหรือยังไม่มาก็ตาม ขอให้มาเพื่อดื่มด่ำเอาความสุขเอาความดีงามเอาสมบัติก็คืออริยสมบัติ ที่จะพึงได้พึงมีพึงเป็น สมบัติทั้งที่ว่ามาทั้งโภคียสมบัติพวกเราก็หามาด้วยลำแข้งด้วยวิชาความรู้ด้วยวิริยะอุตสาหะภาคเพียรแต่ธรรมสมบัติซึ่งเป็นสมบัติภายในจะต้องขวนขวายหาสถานที่สถานที่ที่เหมาะสมเบื้องต้นก็คือวัดวาอาวาส แต่ละวัดแต่ละวัดก็เป็นสถานที่โปรยหว่านปลูกฝังให้ กุลบุตรกุลธิดาได้มาสดับตรับฟังโดยเฉพาะวิมุตติธรรมศาลาหลังนี้ปวารณาทั้งหลวงพ่อเองหรือคณะศรัทธาเจ้าภาพปวารณาในทิศทั้งสี่ใครยังไม่มาก็ขอให้มาใครมาแล้วก็ขอให้อยู่ด้วยความผาสุกนี่เป็นปณิธานมุ่งมั่นต่อการรังสรรค์สร้างขึ้นมา
เนื่องจากประเทศไทยมีความต้องการเมล็ดพันธุ์ข้าวคุณภาพ ตลอดจนเทคโนโลยีการผลิตเมล็ดพันธุ์ที่เพิ่มมากยิ่งขึ้น ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวพิจิตร กรมการข้าว เป็นอีกหนึ่งหน่วยงานสำคัญที่จะขับเคลื่อนดำเนินภารกิจให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ และสอดคล้องกับสถานการณ์ในปัจจุบัน กรมการข้าวจึงจัดตั้งศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวพิจิตรภายใต้สังกัดกองเมล็ดพันธุ์ข้าว โดยก่อตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ตั้งอยู่ตำบลโรงช้าง อำเภอเมือง จังหวัดพิจิตร มีเนื้อที่กว่า ห้าสิบ ไร่ มีการจัดสรรบทบาทหน้าที่ตำแหน่งออกเป็น สี่ กลุ่มกับอีกหนึ่งฝ่ายได้แก่ กลุ่มผลิตเมล็ดพันธุ์ กลุ่มควบคุมคุณภาพ กลุ่มพัฒนาธุรกิจเมล็ดพันธุ์ กลุ่มถ่ายทอดวิทยาการผลิตเมล็ดพันธุ์ดี ฝ่ายบริหารทั่วไป
ในศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวพิจิตรนะคะ เป็นหน่วยงานในสังกัดกรมการข้าวค่ะ เป็นหนึ่งใน สามสิบเอ็ด ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวทั่วประเทศนะคะ มีภารกิจในการผลิตและกระจายเมล็ดพันธุ์ข้าวค่ะ เพื่อที่จะให้เกษตรกรได้ใช้เมล็ดพันธุ์ข้าวที่มีคุณภาพดีค่ะ ในส่วนของจังหวัดพิจิตรเนี่ยนะคะ มีพื้นที่การเกษตรเนี่ยค่ะค่อนข้างมาก โดยเฉพาะพื้นที่การทำนาเนี่ยค่ะ มีถึง หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่น ไร่นะคะ คิดเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ของจังหวัดทั้งหมด มีความมุ่งหวังนะคะ ว่าเราจะขยับกำลังการผลิตของเราจาก สองพันสามร้อย ตัน ขึ้นเป็น สามพัน ตันในปีถัดๆไปนะคะ เพื่อที่จะรองรับความต้องการของเกษตรกรที่มีมากขึ้น เพื่อให้เกษตรกรได้ใช้เมล็ดพันธุ์ข้าวคุณภาพดีได้อย่างทั่วถึง แล้วก็เท่าเทียมกันทุกคนค่ะ
ในการผลิตเมล็ดพันธุ์ดีเพื่อส่งต่อพี่น้องเกษตรกรไทย สิ่งสำคัญที่จะทำให้ได้ผลผลิตที่มีคุณภาพมาตรฐาน นั่นก็คือกระบวนการผลิตเมล็ดพันธุ์ เนื่องจากเป็นการปฏิบัติอันดับแรกที่กำหนดคุณภาพเบื้องต้นของเมล็ดพันธุ์ทางด้านปริมาณ คุณภาพเมล็ดพันธุ์ รวมไปถึงการปฏิบัติดูแลรักษา ประกอบกับสภาพแวดล้อมที่ได้รับ ขณะที่เมล็ดพันธุ์เจริญเติบโตอยู่ในแปลงขยายพันธุ์ นอกจากนี้ขบวนการจัดการเมล็ดพันธุ์หลังการเก็บเกี่ยวจากแปลงขยายพันธุ์ เป็นขั้นตอนที่กำหนดคุณภาพเมล็ดพันธุ์ให้คงคุณภาพดี หรือมีคุณภาพลดต่ำลงได้เช่นเดียวกัน กล่าวได้ว่าผลผลิตเมล็ดพันธุ์จากแปลงขยายพันธุ์ซึ่งมีคุณภาพสูง เมื่อนำมาทำการปรับปรุงสภาพเมล็ดพันธุ์ที่มีการจัดการที่ไม่ถูกต้อง ก็ย่อมมีผลทำให้เมล็ดพันธุ์ที่มีคุณภาพดีจากแปลงขยายพันธุ์กลายเป็นเมล็ดพันธุ์คุณภาพต่ำลงได้
สวัสดีค่ะ
เมื่อคุณใช้บริการของออมสิน คุณจะพบกับ
ขอบคุณนะ มีคนอื่นเขาอยากขอบคุณด้วย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ
พี่พี่ Thank you
ขอบคุณอะไรกันเนี่ย ขอบคุณขอบคุณครับ
สังคมอยากขอบคุณที่คุณเลือกเป็นลูกค้าธนาคารออมสิน ขอบคุณลูกค้าธนาคารออมสิน เป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
อุบัติเหตุทางถนนเป็นสาเหตุสำคัญที่ฆ่าชีวิตคนไทย ความปลอดภัยสร้างได้ก่อนสตาร์ทหมั่นตรวจสอบสภาพรถ ศึกษาและเลือกใช้เส้นทางที่ปลอดภัย ใช้อุปกรณ์นิรภัยทุกครั้งที่เดินทาง เร็ว เมา โทร ง่วง ไม่ขับ ปฏิบัติตามกฎจราจรอย่างเคร่งครัด และมีน้ำใจกับผู้ร่วมใช้เส้นทาง จุดเริ่มต้นของความปลอดภัย สร้างได้ทุกวินาที มาร่วมกันสร้างการสัญจรที่ปลอดภัย ตามมาตรฐานสากล เพื่อให้ถนนทุกสายเป็นเส้นทางแห่งความปลอดภัย ด้วยความห่วงใยจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย
รู้ว่า
ห้องอาหารคุณสาหร่ายจังหวัดชุมพร จุดพักรถทัวร์สายใต้ สินค้าโอท็อปของฝากมากมาย บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ห้องน้ำสะอาด ห้องละหมาดพร้อม ห้องกาแฟสดที่จอดรถกว้างขวาง เดินทางลงใต้อย่าลืมแวะ ห้องอาหารคุณสาหร่ายจังหวัดชุมพร แล้วท่านจะประทับใจไม่รู้ลืม ความสะดวกสบายของท่านคืองานบริการของเรา โทร ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด สอง สอง สาม ถึง หก
สังคมอยากขอบคุณที่คุณเลือกเป็นลูกค้าธนาคารออมสิน ขอบคุณลูกค้าธนาคารออมสิน เป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
เธอได้รับอุบัติเหตุ จนเดินไม่ได้
สามแสนห้าเลยใช่ไหมครับ ถ้าต้องผ่าตัดอีกครั้ง
ส่วนชีวิตของเขา ก็กำลังจะเดินต่อไม่ไหว เพราะเงินทุกบาททุกสตางค์ถูกใช้เป็นค่ารักษา
เขาขอโทษนะ
เขาซ่อมทุกอย่างที่เสีย ให้กลับมาดีได้ ยกเว้นก็แต่ชีวิตของตัวเอง ที่ยิ่งซ่อมก็ยิ่งพัง
ผมขอเลื่อนไปอีกวันได้ไหมครับ
นานไปแล้ว จ่ายก็จบ ไม่จ่ายก็เจ็บ ก็แค่นั้น
พัง จากการเป็นหนี้นอกระบบ และบ้านของเขา กำลังจะถูกธนาคารยึด เพราะขาดผ่อนจนกลายเป็นหนี้เสีย ที่เคลียร์ไม่ได้ แต่ไม่ว่าเขาจะพยายามแค่ไหน โชคชะตา ก็ไม่เคยอนุญาตให้เขาได้มีชีวิตที่ดีไปกว่านี้ และคงต้องจบลงแบบที่ถูกกำหนดไว้
ก้อง แก้วแตกหมดแล้ว เป็นอะไรหรือเปล่า
อย่าปล่อยให้ฝันร้ายกลายเป็นจริง
ที่แบมเนี่ย เรามีโครงการช่วยเหลือลูกหนี้มากมายเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาลองประนอมหนี้ให้จ่ายได้ตามกำลังที่ไหวกันนะคะ
แบมพร้อมเคียงข้างคุณ ให้กลับมาเริ่มต้นใหม่ได้อีกครั้ง
กว่าจะได้เมล็ดพันธุ์ข้าวคุณภาพดีเพื่อส่งต่อพี่น้องเกษตรกร ด้านคุณภาพข้าวเป็นปัจจัยสำคัญของการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าว ซึ่งมีปัจจัยการผลิตหลายด้าน โดยเฉพาะด้านคุณภาพที่ได้จะขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ของการใช้ประโยชน์ หรือการบริโภค การตรวจสอบคุณภาพเมล็ดพันธุ์ เป็นการพิสูจน์คุณลักษณะบางประการของเมล็ดพันธุ์ว่ามีความเหมาะสมในการใช้เพาะปลูกเพื่อสร้างความน่าเชื่อถือในมาตรฐานคุณภาพเมล็ดพันธุ์แก่เกษตรกร และวงการค้าเมล็ดพันธุ์ โดยจะทำการสุ่มและแบ่งตัวอย่างเมล็ดพันธุ์ การทดสอบความชื้นเมล็ดพันธุ์ การวิเคราะห์ความบริสุทธิ์เมล็ดพันธุ์ การทดสอบข้าวแดง การทดสอบไอโอดีน และสลายแป้งในด่าง และการทดสอบความงอก และความแข็งแรงของเมล็ดพันธุ์ ลักษณะของเมล็ดพันธุ์ข้าวที่มีคุณภาพ ต้องมีความงอกและมีความแข็งแรงสูง ไม่มีพันธุ์ปน มีความต้านทานโรคและแมลง ช่วยลดต้นทุนการผลิตของเกษตรกร มาตรฐานคุณภาพเมล็ดพันธุ์ข้าวเพื่อการจำหน่าย เมล็ดพันธุ์บริสุทธิ์ไม่น้อยกว่า เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ สิ่งเจือปนไม่เกิน สองเปอร์เซ็นต์ ความงอกไม่น้อยกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และความชื้นไม่เกิน สิบสี่เปอร์เซ็นต์
จะเห็นว่ากระบวนการของการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวนะคะ กว่าจะได้มาซึ่งข้าวคุณภาพเนี่ยค่ะ ต้องผ่านกระบวนการในการควบคุมคุณภาพ ตั้งแต่แปลงไปจนถึงการเก็บรักษาเลยนะคะ เพราะว่าข้าวคุณภาพที่จะเป็นเมล็ดพันธุ์ข้าวให้เราเนี่ยค่ะ มันแตกต่างกับข้าวเปลือกทั่วไปแค่นิดเดียวเองค่ะ ก็คือในส่วนของความมีชีวิตนะคะ ซึ่งความมีชีวิตของข้าวเนี่ยค่ะ เป็นส่วนสำคัญที่ทำให้เมล็ดพันธุ์ข้าวเนี่ยค่ะ มีความหมายขึ้นมานะคะ แตกต่างจากข้าวที่เราใช้บริโภคทั่วไป ข้าวเปลือกจะนำมาเป็นเมล็ดพันธุ์ได้ ส่วนนั้นก็จะต้องมีความมีชีวิตเนี่ยแหละค่ะ คือความงอกนะคะ แล้วก็วิธีการปลูกก็ต้องปลูกแบบปักดำเท่านั้นนะคะ เพื่อที่จะได้ง่ายต่อการตรวจถอนพันธุ์ปน ก่อนที่จะเก็บเกี่ยวเข้ามาก็ต้องมีการตรวจนาของเกษตรกรที่เป็นผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวให้เราเนี่ยค่ะ ผ่านมาตรฐานไหม ซึ่งเมื่อผ่านมาตรฐานของระดับแปลงแล้วเนี่ยค่ะ เราก็จะถึงจะมีการเก็บเกี่ยวเข้ามาในศูนย์นะคะ เราก็ยังต้องมีการตามติดกระบวนการควบคุมคุณภาพต่อ เพราะฉะนั้นเกษตรกรทุกท่านนะคะที่สนใจเมล็ดพันธุ์ข้าวเราเนี่ยค่ะ มั่นใจได้ถึงคุณภาพของข้าวที่ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวมีการผลิตออกมาได้เลยนะคะ ว่าทุกเมล็ดนะคะออกมาจากใจนะคะ ควบคุมคุณภาพตั้งแต่แปลงจนถึงการเก็บรักษานะคะ ก่อนถึงมือทุกท่านแน่นอนค่ะ
จากปัญหาประตูระบายน้ำในงานชลประทานที่ใช้กันอยู่พบว่าผลิตจากวัสดุประเภทโลหะชนิดเหล็กหล่อหรือเหล็กเหนียวที่มีความหนาแน่นสูงแข็งแรงแต่มีน้ำหนักมากกรมชลประทานได้เล็งเห็นความสำคัญของการพัฒนานวัตกรรมดังกล่าว
จากปัญหาที่ผมได้พบนะครับก็คือบานเป็นโครงสร้างเหล็กรูปพรรณนะครับ แล้วก็พอนานวันเกิดการสึกกร่อนนะครับจากปัญหาสนิมรวมถึงปัญหาการใช้งานพอมันเกิดสนิมก็จะเกิดการใช้งานที่ค่อนข้างลำบากเนื่องด้วยบานเปิดปิดลำบากปัญหาอย่างหนึ่งที่ผมพบก็เป็นเรื่องของสูญหายเพราะเหล็กเป็นของมีค่านะครับก็เลยมีแนวความคิดที่จะปรับเปลี่ยนวัสดุแล้วท้ายที่สุดก็ลองทำการสืบค้นนะครับเกี่ยวกับวัสดุที่จะใช้ก็เลยเริ่มต้นโดยการศึกษาวัสดุเนื้อพื้นซึ่งอยู่ใน หมวดของวัสดุที่เหมาะสมนะครับกับงานชลประทานเนี่ยน่าจะเป็นวัสดุคอมโพสิตชนิดโพลิเมอร์ซึ่งเป็นวัสดุไวนิล เอสเตอร์เรซินถ้าเป็นบานประตูระบายน้ำที่ที่ผลิตจากวัสดุคอมโพสิตจะมีราคาถูกกว่าประตูระบายน้ำที่ผลิตจากเหล็กรูปพรรณครับ
โครงสร้างที่รองรับกับประตูระบายน้ำจำเป็นที่จะต้องมีการออกแบบให้รองรับกับน้ำหนักที่มากขึ้นตามไปด้วย ส่งผลให้ต้นทุนการผลิตและการก่อสร้างเพิ่มสูงขึ้น อีกทั้งเหล็กหล่อหรือเหล็กเหนียว เมื่อแช่น้ำเป็นระยะเวลานาน จะเกิดสนิมทำให้บานประตูสึกกร่อน
จากการศึกษาวิจัยบานประตูระบายน้ำที่ทำจากวัสดุคอมโพสิตซึ่งมีน้ำหนักเบาทนทาน สามารถใช้ทดแทนบานที่ทำจากเหล็กได้ เราจึงเล็งเห็นแล้วว่าน่าจะสามารถไปขยายผลต่อในพื้นที่จริง เราจึงทำการ ขยายผลติดตั้งจริง ที่โครงการฝ่ายส่งน้ำและบำรุงรักษาที่สามพระธรรมราชา ซึ่งเราได้ดำเนินการขยายผลติดตั้งบานประตูระบายน้ำ ไปจำนวน ยี่สิบ บาน เพื่อให้ ทางโครงการได้ใช้งานจริงทดสอบ การเปิดปิดประตูระบายน้ำครับ ต่อไปในอนาคตก็คือเราก็มีการศึกษาวิจัยเหมือนกัน ก็คือจากบานวัสดุคอมโพสิตที่ เปิดปิดโดยใช้คนใช่ไหมฮะ ต่อไปเราจะออกแบบเป็นใช้ระบบทางไกลหรือใช้ระบบแอปพลิเคชัน ก็คือใช้อัตโนมัตินะครับ ใช้ ใช้ระบบไฟฟ้าเข้ามาช่วยครับ ถ้าเกิดเราอยากจะเปิดปิด เราก็จะเปิดปิดทางแอปพลิเคชัน จะมีศูนย์ที่ควบคุมการเปิดปิด ได้หรือจะออนไลน์ตามโทรศัพท์มือถือก็ได้ครับ
จะเห็นได้ว่าวัสดุคอมโพสิตเป็นวัสดุที่ประกอบด้วยวัสดุเสริมแรงและวัสดุเนื้อพื้น โดยมีคุณสมบัติที่สำคัญคือ รับแรงได้ดี มีน้ำหนักที่เบา และทนทาน ซึ่งจากการวิจัยได้เลือกชนิดของแกนเสริมแรงและเนื้อพื้นที่เหมาะสม และสามารถนำมาประยุกต์ใช้กับงานทางด้านชลประทาน เพื่อทดแทนการใช้หรือลดปริมาณการใช้เหล็กหล่อ หรือเหล็กเหนียวสำหรับบานประตูระบายน้ำ เพื่อการพัฒนาชลประทานอย่างยั่งยืน
บานประตูระบายน้ำจากเดิมเป็นบานเหล็กครับ ซึ่งมีน้ำหนักมากทำให้การเปิดปิดเป็นไปอย่างได้ยากครับ มีน้ำหนักมาก มีสนิมทำให้เกิดสนิมได้ง่ายขึ้น และอีกปัญหาหนึ่งคือเกิดการลักขโมยในพื้นที่ ซึ่งเหล็กสามารถนำไปขายได้ครับ หลังมาเปลี่ยนไปใช้ประตูคอมคอมโพสิตก็มีน้ำหนักเบาครับ แล้วก็เปิดปิดได้ง่าย สามารถทนการกัดกร่อนของสนิมได้ครับ มีความคงทน มีราคาถูก มีน้ำหนักเบาในการเปิดปิดครับ แล้วในอนาคตก็ อยากให้มีการปรับปรับเปลี่ยนครับ เป็นบานคอมโพสิตครับ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการระบายน้ำครับ และราคาถูกกว่าบานเหล็กครับ และในอนาคตผมอยากจะให้มีการปรับเปลี่ยนใช้เป็นบานคอมโพสิตครับ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของเจ้าหน้าที่ครับ
ปัจจุบันได้มีการติดตั้งกรอบและบานประตูระบายน้ำวัสดุคอมโพสิตในพื้นที่ของฝ่ายส่งน้ำและบำรุงรักษาที่สาม โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษารังสิตเหนือ จังหวัดปทุมธานี ส่งผลให้การบริหารจัดการน้ำของกรมชลประทาน เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ วัสดุคอมโพสิตจึงนับเป็นนวัตกรรมทางเลือกใหม่ของกรมชลประทานในอนาคตอย่างแน่นอน
สวัสดีค่ะ
เมื่อคุณใช้บริการของออมสิน คุณจะพบกับ
ขอบคุณนะ มีคนอื่นเขาอยากขอบคุณด้วย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ
พี่พี่ Thank you
ขอบคุณอะไรกันเนี่ย ขอบคุณ
สังคมอยากขอบคุณที่คุณเลือกเป็นลูกค้าธนาคารออมสิน ขอบคุณลูกค้าธนาคารออมสิน เป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
อุบัติเหตุทางถนนเป็นสาเหตุสำคัญที่ฆ่าชีวิตคนไทย ความปลอดภัยสร้างได้ก่อนสตาร์ทหมั่นตรวจสอบสภาพรถ ศึกษาและเลือกใช้เส้นทางที่ปลอดภัย ใช้อุปกรณ์นิรภัยทุกครั้งที่เดินทาง เร็ว เมา โทร ง่วง ไม่ขับ ปฏิบัติตามกฎจราจรอย่างเคร่งครัด และมีน้ำใจกับผู้ร่วมใช้เส้นทาง จุดเริ่มต้นของความปลอดภัย สร้างได้ทุกวินาที มาร่วมกันสร้างการสัญจรที่ปลอดภัย ตามมาตรฐานสากล เพื่อให้ถนนทุกสายเป็นเส้นทางแห่งความปลอดภัย ด้วยความห่วงใยจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย
ห้องอาหารคุณสาหร่ายจังหวัดชุมพร จุดพักรถทัวร์สายใต้ สินค้าโอท็อปของฝากมากมาย บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ห้องน้ำสะอาดห้องละหมาดพร้อม ห้องกาแฟสดที่จอดรถกว้างขวาง เดินทางลงใต้อย่าลืมแวะ ห้องอาหารคุณสาหร่ายจังหวัดชุมพร แล้วท่านจะประทับใจไม่รู้ลืม ความสะดวกสบายของท่าน คืองานบริการของเรา โทร ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด สอง สอง สาม ถึง หก
สังคมอยากขอบคุณที่คุณเลือกเป็นลูกค้าธนาคารออมสิน ขอบคุณลูกค้าธนาคารออมสิน เป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
จากปัญหาชาวนามักใช้เมล็ดพันธุ์ข้าวที่เก็บไว้ใช้เองต่อเนื่องกันหลายปี ส่งผลให้ผลผลิตทั้งปริมาณและคุณภาพต่ำ จากสาเหตุของการเสื่อมของพันธุ์ข้าว ทำให้ไม่ตอบสนองต่อปุ๋ยได้เต็มศักยภาพ ความทนโรคและแมลงลดลง อีกทั้งยังเป็นสาเหตุของการระบาดของข้าววัชพืชได้แก่ ข้าวแดง ข้าวหาง ข้าวดี และพันธุ์ปนอื่นๆ ทำให้คุณภาพของผลผลิตข้าวไม่สามารถแข่งขันกับประเทศคู่แข่งได้ กรมการข้าวจึงมีการส่งเสริมให้เกษตรกรเปลี่ยนไปใช้เมล็ดพันธุ์ข้าวคุณภาพดีที่ผลิตและจำหน่ายโดยศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวเพื่อยกระดับปริมาณและคุณภาพผลผลิตข้าวให้สามารถแข่งขันในตลาดโลกได้ผ่านการดำเนินงานโครงการส่งเสริมการเปลี่ยนเมล็ดพันธุ์ข้าวศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวพิจิตรเป็นหน่วยงานภายใต้สังกัดกรมการข้าวรับผิดชอบงานด้านข้าวและเกษตรกรในพื้นที่จังหวัดพิจิตรโดยจังหวัดพิจิตรได้รับจัดสรรเป้าหมายในการสนับสนุนเมล็ดพันธุ์ข้าวคุณภาพดีเพื่อจำหน่ายให้แก่เกษตรกรในโครงการส่งเสริมการเปลี่ยนเมล็ดพันธุ์ข้าวปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน เจ็ดร้อยสี่สิบ ตัน กระจายเมล็ดพันธุ์ดีในพื้นที่ สิบสอง อำเภอของจังหวัดพิจิตร โดยได้ดำเนินการประชาสัมพันธ์ เปิดรับสมัครเกษตรกรผู้เข้าร่วมโครงการ เพื่อคัดกรองคุณสมบัติของเกษตรกร พร้อมทั้งเริ่มจำหน่ายเมล็ดพันธุ์ข้าวคุณภาพดี ให้แก่เกษตรกรในโครงการ
สำหรับโครงการส่งเสริมการเปลี่ยนเมล็ดพันธุ์ข้าวในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้คะก็จะช่วยตอบโจทย์ให้กับเกษตรกรที่ยังไม่เปิดใจให้กับการใช้เมล็ดพันธุ์ข้าวคุณภาพดีนะคะได้สามารถสัมผัสเมล็ดพันธุ์ข้าวคุณภาพดีในราคาถูกได้นะคะซึ่งการตอบสนองจากเกษตรกรเนี่ยค่ะเป็นไปในทิศทางที่ดีทุกรายเลยค่ะซึ่งในส่วนของโครงการนี้ค่ะก็มาช่วยให้เกษตรกรได้ซื้อเมล็ดพันธุ์ข้าวในราคาที่ถูกลงนะคะตอบโจทย์ให้กับเกษตรกรพี่น้องชาวนาไทยให้ได้ใช้เมล็ดพันธุ์ข้าวที่คุณภาพดีแล้วก็เพิ่มผลผลิตและลดต้นทุนได้ค่ะ
เมื่อก่อนเนี้ยที่ทำอ่ะได้ผลผลิตไม่เกิน ห้าสิบ ถังต่อไร่ แต่ณปัจจุบันที่ได้ผลผลิตจากศูนย์วิจัยไปเนี่ยได้ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปค่ะ ยินดีมากๆเลย เพราะเราได้เมล็ดพันธุ์ที่แท้เป็นแม่พันธุ์ที่ดีถูกต้องไม่มีสิ่งเจือปน ได้รับความสะดวกสบายและผลผลิตก็สูงทำให้เรามีรายได้ดีขึ้นสถานะการเงินการทองเราดีขึ้นกว่าเก่าค่ะ
ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวพิจิตรมุ่งมั่นตั้งใจทุกรายละเอียดในการผลิตเมล็ดพันธุ์คุณภาพ
สำหรับวันนี้เนี่ยรายการหมดเวลาลงแล้วต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนติดตามกันได้ใหม่นะคะทุกวันพฤหัสบดีเวลา สิบห้านาฬิกาทางททบห้าแห่งนี้นะคะกับร้อยเรื่องราววาไรตี้วันนี้สวัสดีค่ะ